สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทย ได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ของทุกปี เป็นวันครบรอบการดำเนินงาน โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบปีที่ สี่สิบสอง จังหวัดแพร่จึงได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น ภายใต้ชื่องานว่า งานมหกรรม พลังเครือข่ายพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ดำเนินการรวมพลังเครือข่ายพัฒนาชุมชนทุกองค์กร การจัดงานในครั้งนี้ มีกลุ่มองค์กรพลังเครือข่ายพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ เข้าร่วมจำนวน ห้าพัน คน ในพื้นที่ แปด อำเภอ ประกอบด้วย ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ ชมรมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจังหวัดแพร่ สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดแพร่ เครือข่ายโอท็อปจังหวัดแพร่ และศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนจังหวัดแพร่ การจัดงานครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายชวน สิรินันพร เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และท่านพัฒนาการจังหวัดแพร่ นายอาคม วงศ์สว่าง เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงาน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การมอบใบประกาศนียบัตร เชิดชูเกียรติอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และการมอบใบประกาศนียบัตร เชิดชูเกียรติแก่ผู้เชี่ยวชาญด้านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา จำนวน แปด หมู่บ้าน แปด อำเภอ นิทรรศการแสดงผลการดำเนินงาน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และการสร้างกระแสการออมทรัพย์ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดเวทีเสวนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อการจัดสวัสดิการชุมชน และการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
ไข่ดังต่อ ปลาร้าอบเหรียญทองระดับห้าดาวส่งออกจากแม่ก้าป่าห้าที่อีโลกเอนะเตรียมย่าเลย
ที่ผมก็แนะนำแล้วนะครับท่านนะพิธีกรแนะนำไปแล้วนะครับ ของผมนี่เป็นสถาบันการเงินนะครับเนาะซึ่งเป็นเมื่อปี
การประกวดผลงานดีเด่นขององค์กรเครือข่ายพัฒนาชุมชน หก องค์กร และนอกจากนี้ยังมีการประกวดการทำน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกตาแดง แคบหมู ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดแพร่ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน และนอกจากนี้ได้จัดให้มีการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ การจัดงานในครั้งนี้ นับว่าประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดี จึงขอขอบพระคุณทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องไว้ณโอกาสนี้